สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมไมตี้ปี 35 นะครับ รถอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รถคันนี้ไมตี้ปี 35 แอร์เย็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราชมรอบคันไปเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ แอร์เย็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ เป็นแม็กยางใหญ่นะครับ สวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ขับทางไกลสบาย เครื่องดี น้ำไม่ดัน เครื่องไม่ไอนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์อยู่ครบนะครับ ภายในสวยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นเลย คันนี้เครื่องดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาท เอกสารครบ เล่มพร้อมชุดโอน เล่มพร้อมชุดโอนลอยเลย รถก็มีตำหนิบ้างเป็นบางส่วนครับ มีตำหนิตรงนี้นะครับ มีบุบนิดนึงนะครับ นอกนั้นสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ภายในสวยนะครับ เบาะแอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวเรามาชมระบบไฟระบบเครื่องเลยนะครับ เครื่องดีมากนะครับสตาร์ทครั้งเดียว เดี๋ยวมาชมระบบเครื่องกันนะแอร์เย็นเจี๊ยบ ใครสนใจก็เบอร์โทร 0816425396 นะครับ เครื่องนิ่งๆ เครื่องใกล้ๆนะ เครื่องดีมากเลยคันนี้ น้ำไม่ดันน้ำร้อน ฟังเสียงครับ เครื่องจบๆเลยนะครับพร้อมใช้งานยาวๆ เอกสารครบนะครับ ทักเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาดูก่อนได้นะครับ รถสวยราคาก็ไม่แพงนะครับ 79,000 บาท ย้ำอีกทีนะครับ ใครสนใจก็โทรติดต่อสอบถาม 0816425396 นะครับ X นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ